นี่ครับวันนี้ก็พามาดูกับวิธีการนะครับ วันนี้หุ้มหนังนะครับ เป็นชุดตู้ซับดอก สิบสอง นิ้วนะครับใน Toyota Vigo นะครับกับขั้นตอนการหุ้มหนังนะครับ ที่ช่างดิ่งกำลังทาอยู่นี้คือทากาวยางครับกับชิ้นงานนะครับ เพื่อที่จะหุ้มหนังนะครับนี่ครับเราก็เริ่มต้นกันนะตั้งแต่การตัดไม้ ประกอบตู้ประกอบอะไรเสร็จเรียบร้อย จนมาถึงวิธีการหุ้มหนังนะครับก็ถือว่าเป็นงาน handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยครับ นี่ครับตู้ครับ ส่วนนี้ก็เป็นแผงซาวนะครับที่หุ้มหนังอยู่นะครับ นี่ครับ นี่เป็นตัวตู้นะครับ คว่ำหน้าดอกนะครับ ติด แผ่นกากเพชรเสร็จแล้วนะครับส่วนชิ้นแผงซาวพวกนี้ก็เป็นลายซาวนะครับที่กำลังทา กาวอยู่นี้ครับเป็นลายซาวเพื่อที่จะหุ้มหนังนะครับนี่ครับตัวตู้นะครับดอกสิบสองนิ้วคว่ำหน้านะครับเป็นดอก สิบสองนิ้วเอ็กซ์นะครับนี่ครับ นี่ครับ กำลังทากงทากาวกับวิธีการและขั้นตอนนะครับการทำงานนะครับของช่าง งานเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ by แอบดังนะครับเป็นงาน handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับ ทุกอย่าง ใช้มือนะครับ ที่ว่าประกอบขึ้นมาเป็นชิ้นแต่ละชิ้นแต่ละอันนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับกับการทำงานของช่างแอบดังของเรานะครับ ลายซาวเราก็ตัดเองเขียนเองเขียนลายเขียนแบบเองนะครับออกแบบออกลายลวดลายเองทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นี่ครับจะติดตั้งภายใน Toyota Vigo คันนี้นะครับส่วนแผงซาวแล้วก็ ขึ้นรูปแล้วก็ เนี่ยครับโป๊ขัดเสร็จเรียบร้อยนะครับขึ้นไฟเบอร์เสร็จเรียบร้อยเหลือใส่ดอกนะครับกับหุ้มหนังนะครับเหลือหุ้มหนังใส่ดอกนะครับแผงซาวบานประตูดอกแปดนิ้วนะครับส่วนนี้เราก็ damp เสร็จเรียบร้อยนะครับภายในตัวรถนะครับ พร้อมที่จะขึ้นติดตั้งนะครับนี่ครับแผงซาวนะครับดอกแปดนิ้วนะครับแล้วก็แหลมนะครับ นี่ครับภายในนะครับเราก็รื้อออกหมดแล้วนะครับ เหลือเฉพาะที่ว่าจะขึ้นติดตั้งแค่นั้นนะครับนี่ครับแผงซาว เหลือหุ้มหนังแล้วก็ใส่ดอกแค่นั้นเองนะครับแล้วก็มาแขวนให้พี่ๆเพื่อนได้ดูกันนะครับว่าจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาหุ้มหนังให้เข้าชุดกันนะครับ กับบานประตูนะครับ เนี่ยครับกับการทำงานเครื่องเสียงนะครับกับงาน handmade นะครับ นี่ครับทำมือนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับไม่ว่าจะเป็นการหุ้มหนังไม่ว่าจะเป็นการตีตู้ประกอบตู้นะครับตู้เราก็ใช้ไม้อัดยี่สิบมิลนะครับสำหรับตู้ซับของเรานะครับ ขันน็อตสกรูแน่นๆโป๊ดีๆนะครับส่วนหุ้มหนังก็ระดับพรีเมียมนะครับที่นั่งทากาวอย่างนี้ก็ระดับปรมาจารย์นะครับกับการทำงานนะครับ หุ้มหนังนะครับกับช่างดิ่งนะครับศิษย์ก้นกุฏิของอาจารย์แม็กแอบดังนะครับนี่ครับ ที่วางอยู่กำลังจะหุ้มหนังแผงซาว